เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Stardew Valley กันนะครับผม เดี๋ยวตอนแรกตั้งชื่อก่อนเลย ชื่อเราจะใช้ชื่อว่า ใช้ว่าจอร์ดครับ เราชื่อจอร์ด โอเค ได้เวลา ไปกัน และนี่สำหรับหลานชายคนพิเศษของปู่ ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้ เดี๋ยวก่อนหลานรัก อย่าเพิ่งเปิดมันตอนนี้ อดทนเอาไว้ ทีนี้ฟังให้ดีนะหลาน ครับปู่ ว่าไงครับ มันจะมีวันที่หลานรู้สึกได้รับแรงกดดัน โดยความหนักอึ้งของชีวิต โลกสมัยใหม่ถาโถมเข้าใส่จนแทบไม่ไหว และจิตใจอันสดใสของหลาน ก็จะเจือจางลงเบื้องหน้า ความว่างเปล่าที่แผ่ขยายไม่จบสิ้น เมื่อถึงเวลานั้น หลานรัก หลานจะพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้ เอาละ ให้ปู่ได้พักเถอะ ปู่ไม่นะ ปู่เราไปสบายแต่ละ บริษัทโจจ้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาทำงาน เลิกจ้างก็มี เดี๋ยวได้คาร์บอยดิ ทับจนกระอักเลือดซะแล้ว แค่นี้มันตัวเราใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนี่ อันนี้คือทำทำจะแบบถวายชีพเพื่องานเลย ดู โจจ้าแบบทิ้งซากไว้ด้วยนะ ถึงเวลาที่ต้องเปิดแล้วสินะ มาครับ ถึงจอร์จหลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่แล้วก็ แสดงว่าหลานอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจะแย่แล้วสินะ ปู่เองก็เคยเป็นเช่นนั้น เมื่อนานมาแล้ว ปู่มองไม่เห็น ถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต สัมพันธมิตรกับผู้คนตัวเป็นๆ และธรรมชาติ ฉะนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง และย้ายไปยังสถานที่ที่ปู่จะได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ปู่ได้แนบโฉนดของที่ที่นั้นมาด้วยแล้ว ที่อันเป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ ฟาร์ม ความสุข มันตั้งอยู่ที่ Stardew Valley ริมชายฝั่งทะเลทางตอนใต้ ที่นั่นจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลาน และนี่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดของปู่ และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่วงตระกูลเรา หลานรัก ขอให้หลานจงโชคดี ด้วยรักจากปู่ ปลอ ถ้าเว ถ้าเวลี่ ถ้าเลวิสยังมีชีวิตอยู่ ฝากทักทายเขาให้ปู่ด้วย ครับปู่ และแล้วเราก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันสักที Stardew Valley ศูนย์จุดห้า ไมล์ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว อ่ะ เจอใครเนี่ย โรบิน สวัสดี เธอใช่จอร์จหรือเปล่า อ่ะ ใช่ครับ ฉันชื่อโรบินนะ เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้านนี้ นายกเทศมนตรี เลวิส ส่งฉันมา ให้พาเธอไปส่งที่บ้าน ตอนนี้เขารออยู่ที่นั่นแล้วล่ะ หยิบของแล้วไปกันเถอะ ฟาร์มอยู่ทางขวานี่เอง เดินตามฉันมาแล้วกันนะ ครับ นี่ฟาร์มเราใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันรกอย่างนี้เนี่ย ไหนปูของขวัญล้ำค่าเนี่ย ทำไมมีแต่หญ้าเนี่ย นี่แหละคือความสุข โอ้โห โคตรสุขเลย ไปดูแล้วท่าน่าจะเหนื่อยนะวันนี้ นู่นน่ะเหรอ ใช่แล้วล่ะ มันออกจะดูรกๆไปหน่อย แต่มันก็บ่งบอกได้เลยว่า ดินแถวนี้ดี ด้วยสองมือของเธอ อีกไม่นานที่นี่จะดูดีขึ้นแน่นอน อย่างนั้นเลยครับ และที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเธอยังไงล่ะ ใครเนี่ย อ่า เจ้าของความคนใหม่ ของหมู่บ้านนี่เอง ครับ ยินดีต้อนรับ ฉันชื่อเลวิส เป็นนายกเทศมนตรี เมืองเพอร์แกนแห่งนี้น่ะ รู้ไหมว่าทุกคนต่างพูดถึงแต่เรื่องของเธอกันเหรอครับ ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆนักหรอก มันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นทีเดียวแหละ ขนาดนั้นเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้เธอก็ลองเข้าไปในกระท่อมเก่าๆของปู่เธอได้แล้วล่ะ มันเป็นบ้านที่ดีทีเดียวแหละ ถึงมันจะดูบ้านนอกไปหน่อยก็เถอะ อันนี้เขาไม่ได้เรียกบ้านนอกเลย อันนี้มันนอกนอกเลยอะ บ้านนอก ก็น่าจะเป็นวิธี ที่จะใช้ในนิยามบ้านหลังนี้นะ ถึงอย่างนั้นฉันคิดว่าคำว่าทรุดโทรมดูจะเหมาะสมกับบ้านหลังนี้มากกว่าซะอีก <laughs> หยาบคายซะด้วยนะ อย่าไปฟังโรบินเลยจอร์จ เธอก็แค่อยากให้คุณไม่พอใจ จนต้องรีบเสียเงินไปปรับปรุง บ้านกับหล่อนแค่นั้นแหละ อ๋อคือจะหลอกเอาเงินเหรอเนี่ย <laughs> ดู มีพิรุธจัด ยังไงก็ตาม เธอคงจะต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะ เธอควรไปพักผ่อนได้แล้ว พรุ่งนี้เธอค่อยเข้าไปสำรวจในเมือง แล้วก็แนะนำตัวซะ พวกชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะ ครับ แต่ว่า ผมต้องเหนื่อยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เกือบลืมเนี่ย หากเธอต้องการขายอะไรก็โยนลงกล่องนี้ได้เลย เดี๋ยวตอนเช้ามืดฉันจะมาซื้อพวกมันเอง เอาละ โชคดีแล้วกัน เอาละ จบคลิปเลยเลยกันเนี่ยยัง มา เรามาดูก่อนได้อะไรมาเนี่ย เราได้เป็นเมล็ดพันธุ์ เราได้เมล็ดพันธุ์หัวผักกาดสิบห้าเม็ด นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการเริ่มต้นของเธอ เทศมนตรีเลวิส ให้มาแค่เนี้ย สิบห้าเม็ดนี้นะ ในปูบอกเป็นของขวัญอันล้ำค่าไง ปูโกหกผมไหมเนี่ย เราโดนปูหลอก จดหมายอะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ๋อเป็นมอดนะครับผม ซึ่งที่ทุกคนเห็นว่าเป็นภาษาไทยนี่คือผมได้ลงมอดภาษาไทยไว้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ภาษาไทยในการเล่นที่ได้อรรถรสยิ่งขึ้นสำหรับคนที่แปลไม่ออกนะครับ ก็จะได้เงินมาอีกห้าร้อยบาทเป็นของแถม ถ้าทุกคนเริ่มต้นมาก็จะได้แค่ห้าร้อยนะครับ อย่างแรกเลย เราต้องมาเคลียร์ความก่อน ความสุขดูท่าแล้วจะทุกข์ เคลียร์ไปก่อน วันนี้เราต้องทำฟาร์ม <laughs> ทั้งวันแน่เลย อย่างแรกเลยที่ผมจะต้องทำนั่นก็คือ เรามีสิบห้าเม็ดใช่ไหม แถวละห้า ก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยว เราต้องเคลียร์หินออกก่อน เพราะเราต้องการใช้พื้นที่นะครับผม เราต้องใช้พื้นที่ในจำนวนที่เยอะ โอเค คือตอนแรกเราจะไม่ต้องแต่งอะไรมันเยอะนะครับ เราเอาแค่ตรงนี้ก่อนก็พอ เพราะตอนนี้เรายังปลูกอะไรได้ไม่เยอะ ไป เราเคลียร์ไปก่อน อืม โอเค ทีนี้เราต้องขุดแปลงใช่ไหมขุดแปลง เราจะเลือกบริเวณตรงนี้ ขุดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาข้างบนอีกหนึ่ง เป็นห้า เราจะตั้งไว้ เดี๋ยวไป ตอนแรกปลูกใกล้ๆไว้ก่อน ตอนรดน้ำเราจะได้รดง่ายๆ จะได้ไม่ยาก โอเค วางเมล็ดพืช ถึงเวลารดน้ำ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยมากแน่ๆ ถ้าเราปลูกเยอะ เพราะฉะนั้น ต้องรีบรดก่อน เพราะในอนาคตผมเชื่อว่าเราต้องใช้สปริงเกอร์แน่นอน สปริงเกอร์ในการรดน้ำ เพราะถ้ารดเองกับมือแบบนี้ ตายแน่ๆ วันหนึ่ง โอเค ทีนี้เราก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจากเคลียร์ฟาร์ม ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเช้า เคลียร์ฟาร์มไว้ก่อน อนาคตเราก็ต้อง ถ้าเราไม่เคลียร์ตอนนี้ อนาคตเราก็ต้องเคลียร์อยู่ดี ไป ทีนี้เราจะเข้าไปดูในเมือง เพราะว่ามันมี quest ให้ทำอยู่ใช่ไหมเนี่ย เป็นการ ทักทายผู้คน แล้วก็ก้าวแรกการเริ่มต้นคือ ปลูกหัวผักกาดแล้วก็ เก็บเกี่ยวมันนะครับผม อย่างแรกคือเราต้องตัดต้นไม้ก่อน เพราะอย่างน้อยเราก็ต้องมีต้นไม้ในการทำกล่องเอาไว้ นะ กล่องในการทำเราต้องใช้กี่อัน ห้าสิบอัน เพราะฉะนั้นเอากล่องก่อน เพราะในการเก็บเกี่ยวเมล็ดผักทุกครั้งเราต้องเก็บไว้ อย่างน้อยก็หนึ่งอันถึงสองอันนะครับ เผื่อในการทำ quest แล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่างในอนาคต โอเคเรียบร้อย ไปทีนี้ก็ เอ้ย ยังไม่ครบนี่ เออ ขาด ยังขาด แล้วดูแรง แรงจะหมดแล้ว โอเค ครบแล้วนะครับผม เพราะนั้นเราสร้างกล่องเอ้ย กดผิด มาสร้างกล่องมาเลย กล่องผมจะตั้งไว้ตรงนี้ โอเค ไป ได้เวลาเข้าไปทักทายคนในเมืองแล้ว ไหนมีใครให้ทักทายไหม เฮ้ยเจอแล้ว คนแรกใครครับเนี่ย ยินดีที่ได้รู้จัก ผมชื่อ ฮาวิด เป็นแพทย์ประจำท้องถิ่น อ๋อ คนนี้เป็นแพทย์นะ ฮาวิด แล้วคนนี้ล่ะ สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ ครับผม เธอเลือกเวลาย้ายเข้ามาได้เหมาะเหม่งเลย ฤดูใบไม้ ผลินี่มันดีจริงๆ เอ่อ เมื่อกี้ลืมลืมดูชื่อ เดี๋ยวนะเราสามารถดูตรงนี้ได้ไหม อ๋อเลีย โอเค เราเข้าไป นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดินบังสิ ใครครับเนี่ย เคโรไลท์ สวัสดี เธอคงเป็นจอร์จ เจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ ฉันชื่อเคโรไลท์ครับ แล้วเสียงเป็นไรเดยวทำไมเนอร์เนี่ย คดี ใครครับเนี่ย อบิเกล อ๋อ จริงด้วย ฉันได้ยินมาว่ามีใครบางคน ย้ายเข้าฟาร์ม เก่าๆนั่นน่ะ ย้ายเข้ามาในฟาร์มเก่าๆ โอ้ จะไปพูดกันแรงอย่างนี้ แต่มันน่าเสียดายจริงๆนะ ฉันมักจะไปเที่ยวเล่น สำรวจทุ่งหญ้ารกๆ ที่นั่นคนเดียวด้วยสิ อ่ะ แล้วมันน่าเสียดายยังไงอะครับ คือว่า คือผมเข้ามาแล้วคุณแบบเสียดายที่คุณต้องการอะไรจากที่ดินตรงนั้นนะ ว่ามาอาบิเกล คนนี้ใครครับเนี่ย เฮ้ คุณคือจอร์จ เจ้าของฟาร์มคนใหม่สินะ ผมชื่อปีแอร์ เป็นเจ้าของร้านนี้ อ๋อ ถ้าคุณกำลังมองหาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ มาที่ร้านของผมได้เลย ผมจะซื้อผลผลิตของคุณในราคาที่ดีทีเดียว อย่างนั้นเลยครับ อ๋อ นี่ก็คือร้านค้าใช่ไหม และอันนี้กระเป๋า สองพัน เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มีอยู่พันเดียวเอง อันนี้เข้าได้ยัง เฮ้ย เข้าได้ อันเนี้ย คุณไม่สนิทกับอาบิเกล อ๋อ ยังเข้าไม่ได้ มีใครอีกไหมครับ มีใครอยู่ไหม ไม่มี เอ้ย สมุดอะไรอะ ถึงนายปีแอร์ การที่ฉันต้องทำการที่ฉันต้องนำข่าวร้ายมาบอก ทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดนะ แต่ฉันรู้สึกว่า ฉันจำเป็นต้องบอกนายเกี่ยวกับการพัฒนา ของสิ่งที่เป็นภัยคุกคามต่อชีวิตความเป็นอยู่ของนายมากที่สุด และมันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ บริษัทจอจ้าตัดสินใจจะขยาย เข้าไปในเมือง เพอร์แกน มันสายเกิน กว่าจะคัดค้านแล้ว นักก่อสร้างของโจจ้าได้ทำการปรับพื้นที่เพื่อ ก่อสร้างร้านค้าโจจ้าไปแล้ว นี่คงจะเป็นข่าวที่ทำให้นาย เกิดความเสียหายอย่างมากแน่ๆ หลายปีในวงการธุรกิจ ที่ยืนหยัดเคียงข้างชุมชน ตอนนี้ถูกทำให้มองไม่เห็น ด้วยเงาที่ทรงพลังและประสิทธิภาพ บริษัทที่เจริญเติบโต ในเชิงเศรษฐกิจช่างน่าอับอายจริงๆ ในฐานะของผู้จัดการของร้านโจจ้า ฉันรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบต่อสภาพ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ของคุณเป็นการส่วนตัว ในระดับหนึ่งอย่างเช่น ผมอยากจะเสนอตำแหน่ง ผู้ช่วยคนขาย ของชำ ให้กับคุณ ค่าแรงเริ่มต้นที่ห้าบาทเดียว ห้าบาทเลยนะห้าบาทต่อชั่วโมงจะได้ <laughs> ทำ ทำงานแปดชั่วโมง คุณได้แค่ สี่สิบบาทเหรอ มันน้อยไหมเนี่ย ผมจะตั้งตาคอยอ่านเอกสารสมัครงานของคุณนะ ชื่ออะไรมอริสผู้จัดการโจจ้า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวใครจะทำนะโอ้โหห้าบาทต่อชั่วโมง แม่งโคตรน้อยอ่ะ ไอ้นิวขายแล้วจ้างแบบจ้างแบบกลืนกินเนื้อกันเลยดีกว่า มาคุณเบียร์คือผมอ่านข่าวแล้วผมรู้สึกแบบ อยากช่วยคุณมากคุณเบียร์อะไรขายให้ผมไหม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับผมอันนี้มีผลผลิต ใช้เวลาหกวันในการเจริญเติบโต ในการเก็บเกี่ยวแค่หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้สิบวันในการเติบโตผลผลิต เอ่อ ต่อเนื่อง เป็นผลผลิตต่อเนื่องนะครับสามารถเก็บได้เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นหัวผักกาด อืมอันนี้คะน้า เพราะว่าเราซื้ออันนี้ ตัวได้นี่ซื้ออันนี้สักห้า ใช่ไหมซื้ออันนี้ไปสักห้าแล้วก็ ซื้อนี่อีกห้าเพราะมันเป็นผลผลิตที่เก็บได้ห้าวัน เอ้ยหกวันวันคือ และเป็นผลผลิตที่เก็บครั้งเดียว เพราะนั้นไอ้สองอันเนี้ย มันจะเติบโตพร้อมกันเพราะฉะนั้น เราซื้อสองอันนี้ไปก่อน ตอนนี้เวลาบ่ายสอง ผมยังทักทายคนไม่ครบเลย อันนี้คือบ้านใครครับ บ้านใครครับเนี่ย มีตู้เกมซะด้วย สุดยอดเลย เฮ้ย ใครอะ โอ้ สวัสดีครับ คุณคือเจ้าของคนใหม่ของความฟาร์มสุขสินะ วิกเตอร์ ผมวิกเตอร์ครับ เป็นเกียรติที่ได้พบคุณนะครับ คุณจอร์จใช่ไหมครับ เดี๋ยวทำไมต้องสุภาพด้วย สุภาพไปไหนเนี่ย แล้วมีใครอยู่อีก มีใครอยู่อีกไหม คุณยังไม่สนิทกับโอลิเวีย โอลิเวียคือใครอะ คุณยังไม่สนิทกับวิกเตอร์ เราต้องไปหาคน เฮ้ย มีชั้นใต้ดินซะด้วย ตัวนี้มีใครไหม ไม่มี แสดงว่าต้องมีคนอยู่ชั้นใต้ดิน ไป เราไปดูกัน โอ้ เป็นที่เก็บไวน์ใช่ไหม เก็บไวน์ราคาแพง แต่ไม่มีใครอยู่ เฮ้ย อันนี้เป็นหนังสืออีกแล้ว อย่าบอกนะว่ามีให้อ่าน อืม ทรายคอแตก ทราย อ๋อ ก็คือทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ มันเป็นงานบางอย่างอยู่แน่ๆ มันน่าจะลงผลิตไวน์แน่เลย เราจะไม่ยุ่งกับคณิตศาสตร์อ่ะ เฮ้ย อาบิเกลอีกแล้ว นี่เราเจอเธออีกแล้วนะ อย่าบอกนะว่าเธอเพิ่งไปฟาร์มเรามาหืม อย่าให้รู้นะว่าแอบไปฟาร์มเราอะ ไป เราไปกันต่อ เอ้ย อันนี้เป็นบริษัทโจจ้านะครับ ไปไปดู อุ้ย คุณลุง คุณลุงคือใครเนี่ย เฮ้อ น่าหงุดหงิดชะมัด ที่จะต้องเจอกับไอ้พวกหน้าใหม่เนี่ย เฮ้อ ฉันชื่อจอร์จ ยังไงก็ตามออกไปซะ จอร์จ กับจอ นี่ใครอะ คุณยังไม่สนิทกับอเล็กเหรอ อเล็ก นี่ เอ้ย ใครอะ คุณออกมาหน่อย ออกมาหน่อย เออ โอ้ สวัสดี ฉันเพนนีนะ อ๋อ คุณเพนนี อ๋อ คุยได้รอบเดียว เดี๋ยว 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 คุณพระ คนคนนั้นใช่ไหมนะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะที่รัก มันน่าตื่นเต้นมากเลย ที่มีคนย้ายเข้ามาใหม่น่ะ อย่างนั้นเลยเหรอครับ คุยได้อีก เธอเคยเจอลูกชายฉันหรือยังจ๊ะ วิกเตอร์น่ะ เอ้ย เจอแล้วครับ เจอแล้ว คุยแล้วด้วย โอ้เฮ้นายคือคนใหม่ที่เข้ามานะ เจ๋งอะอ่ะทำไมอะ ไว้เจอกันใหม่เออเดี๋ยวแค่นี้นี่นะ คุยแค่เนี้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้ตกใจหมดนึกว่าจะกัด มันหมาของนายใช่ไหมเล็ก โอ้ตรงนี้คนเยอะชุมชนเยอะ โอ้สวัสดี และยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนเล็กๆของเรานะที่รักครับ เธอจะเรียกฉันว่ายายก็ได้นะ ครับผม เอเวอริน คุณเอเวอริน คนนี้เรายังไม่คุยโอ้ ใช่คนที่ย้ายเข้ามาใหม่หรือเปล่าใช่ครับ ฉันชื่อว่ามารุจะตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบเธอเลยแหละก็ได้พบแล้วครับ รู้หรือเปล่าอ่าว่าไงครับ ว่าในเมืองเล็กๆแบบนี้น่ะคนหน้าใหม่ๆจะช่วยเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทิศทางของชุมชนได้นะ ชักจะตื่นเต้นแล้วสิงั้นเลยเหรอครับ อีกตัวที่จะห้าโมงแล้ว ตัวยังไม่ได้เอ้ย อ๋อนี่เป็นนายกเทศมนตรี อืมไม่มีใครโอเคเป็นบ้านนายก คือผมเข้าทุกหลังเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ใครอะเอ้ย ไอ้นุ่ม หัวสักทีเลยแซม เฮ้ยฉันชื่อแซมแซมนะยินดีที่รู้จัก ครับ แค่นี้เลย เฮ้ยไอ้ร้านนี้เราเข้ายังน่าจะยังใช่ไหม เอออย่าโอ้โห แล้วอาหารร้อนๆไหม ยังครับป้าคนนี้ใครอะ แพมป้าแพมไง เด็กน้อยฉันชื่อแพมครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่า การจิบเหล้า เพื่อให้ความอบอุ่นแก่กระดูกแก่ๆนี่แล้วแหละ อย่างนั้นเลยครับเนี่ย อ๋อบทซ้ำละ คุณลุง สวัสดีผมชื่อกัต เป็นทั้งเชฟและเจ้าของ Stardrop Saloon ครับผม โอ้ ฉันสามารถอ่านได้จากสีหน้าของเธอ เธอจะรู้สึกรักเมืองเพอร์แกน ถ้าเธออยากหาอะไรทำช่วงเย็นๆลองแวะมาที่ซาลูนสิ ฉันทำงานอยู่ที่นั่น คุณ ชื่ออะไรอะ อืม เอมิลี่ ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องไปปลูกแล้วเพราะห้าโมงแล้วทุกคนห้าโมงเย็นแล้ว เฮ้ย อ๋อนี่เราคุยแล้ว เอ๊ยยังนี่คนนี้ชื่อเซน ผมไม่รู้จักคุณมาคุยกับผมทำไมเดี๋ยว คุยไม่ได้เลยเฮ้ย แค่แบบอยากจะทักทายโอ้โห จะคุยยังคุยไม่ได้ไอหมอนี่มันยิงนี่หว่า ตรงนี้เป็นอะไรเป็น quest อ่ะ แล้วที่สองเป็นวันเกิดของมอริสมอริสนี่คือเป็นเจ้าของโจจ้านะครับ ยังไม่เปิดอ๋อยังไม่มี quest ในนี้มีแบบ ปิดบ่ายสามโอเคครับ งั้นตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคือเราทำความรู้จักไปกี่คนแล้วตอนนี้ สิบเก้าคน ครับผม เหลืออีกยี่สิบเอ็ดเอ้ยมี ยี่สิบเอ็ดอะไรวะ เหลืออีกสิบเอ็ดคน มาได้เวลาทำสวนกันอีกครั้งหนึ่งเพราะเรามีเมล็ดถึงสิบเม็ดแต่ตรงนี้มีไปแล้วประมาณห้าเม็ดใช่ไหมเราก็ต้อง แยกออกมาตรงนี้เป็น อีกสองแปลงนะครับผมเพื่อ ที่จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันได้ง่าย โอเคแล้วจากนั้นเราก็เดี๋ยวขุดพวกนี้ก่อน เพื่อเป็นการง่ายต่อการ ขุดดิน เราจะเว้นระยะห่างไว้ประมาณนี้ ง่ายต่อการรดน้ำด้วย เออ โอเค เรายังไม่หมดแรงนะอันนี้หน้ามืดหรือว่ามันมืดไปอ๋อมืดแล้ว ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมเราจะปลูกอันนี้ไป มืดแล้วมืดแล้ว ถึงเวลารดน้ำ โอเค โอเค ที่เหลือก็ระหว่างรอเราก็ใช้แรงให้เกิดประโยชน์ในการ ขุดต้นไม้นะครับผม แล้วเราต้องเคลียร์พื้นที่ไปเยอะๆแรงเริ่มหมด โอเค คุ้มแล้ว เพราะนั้นกล่องที่เราผลิตมาเราก็ใส่ของพวกนี้ที่ไม่เอ้ยเดี๋ยวไปขุดทำไมโอ้โห แล้วก็ใส่ของไปก่อนเลย พรุ่งนี้เรายังจะเป็นเราจะไปเก็บเดี๋ยวผมเติมน้ำไว้ก่อน โอเค ได้เวลาเข้านอน ขอดูพยากรณ์อากาศนะ ขอต้อนรับสู่รายการโคชัว แหล่งข่าวอันดับหนึ่งที่จะมารายงานทั้งสภาพอากาศ ข่าวล้า มาแรง ข่าวลามาแรงข่าวล้าอะไรวะ และความบันเทิง และตอนนี้ เราขอพยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะมีแดดสดใสโอ้ รับรู้ครับ โอเคจุดไฟไว้ก่อน ดูดวง ดูดวงวันนี้ กระสับกระส่ายเล็กน้อย วันนี้ถือว่าดวงไม่ดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ดำรงชีพด้วยตนเอง เรากลับมาพร้อมเคล็ดลับใหม่ๆสำหรับทุกท่านแล้ว ตอนนี้ก็เชิญฟังได้เลย นี่สำหรับมือใหม่ทั้งหลาย เธอสามารถตัดไม้และหาของป่า เพื่อหาเงินระหว่างรอการเก็บเกี่ยวแรกได้ อ๋อ โอเคครับ ระหว่างนี้เรา นอนเลยก็แล้วกัน โอเค โอเคครับทุกคน สำหรับนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนสำหรับ part แรกในการเริ่มต้นชีวิต นักฟาร์มอันดับหนึ่งนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆอันนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนครับ บ๊ายบายจ้า